สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 21 ครับวันจันทร์ที่ 21 เนาะครับเนาะครับ 21 ตุลาครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มี ลาวพัฒนาล่ะครับเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะครับ เริ่มมื้อวันจันทร์ครับ จันทร์แรกครับของอาทิตย์นี้ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาชุดนี้สิเป็นของ เซียนนอนนาล่ะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เพิ่นได้เอามาให้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นมื้อนี้ครับบ่ได้ไปเอานำเพิ่น ครับเพิ่นได้เอามาให้เลยครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะครับการเดินทางของเซียนนอนนาครับ งวดที่แล้วเลขที่ออก นะครับเนาะครับเป็น07นะครับ07 14 07นะครับ07 07เป็นเลขล่างครับ เลขล่าง07ครับ ครับสำหรับเลข งวดที่แล้วเซียนนอนนาให้ไปที่6กับ0แล้วครับ ก็เข้า0เนาะครับเนาะครับมา0อยู่ครับ0แต่ว่าเป็น06ซะครับ ว่ามัน07ครับสำหรับตัวเลขวินของเพิ่นครับเลขวิน เอาไปวิน เพิ่นให้วินมางวดที่แล้วครับ86 90ครับ90ครับจับคู่มากับ06ล่ะครับบ่แม่น07เนาะครับเนาะครับเลขที่ออกครับ ขึ้นแต้มหนึ่งครับ ครับไปฮอด7ก็สิโอเคอยู่ครับ สำหรับผู้ มีทุนหลายเนาะครับเนาะ05 06 07ก็ว่าไปครับสำหรับ เพิ่นก็ให้มาแนวทางนี้ครับเพิ่นให้มา06ครับ01 02ล่ะครับสำหรับ0ครับสำหรับ6เพิ่นก็ให้มา62 66 69นะครับ69นี่เป็นตัวรองครับ ชุดนี้เป็นงวดที่แล้วล่ะครับงวดวันจันทร์ที่แล้ววันศุกร์ที่แล้วนะครับเนาะครับ060 269ครับ ครับบ่เข้าหลุดครับจับคู่ก็หลุด ครับหลุดหมดครับเข้าตะหลุดตัวเดียวคอเลาะครับกับเลขวินก็เข้ามานำกันอยู่ครับ เลขวินของเพิ่นก็เข้ามาอยู่0ครับ ถือว่าเพิ่นมางามครับถือว่าโอเคนะครับเนาะครับเพิ่นให้06มาก็เฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิถูกอยู่ครับ ก็เอาตัวกลมของเพิ่นก็ซื้อ05 06 07ก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับเอา บอกว่ามันเข้ามันก็เข้าคือว่าล่ะครับ เอาครับไปเบิ่งต่อครับชุดนี้งวดนี้ ตัวเลขนะครับเด้อครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงล่ะครับพิจารณาเบิ่งครับสำหรับผู้ บ่มักก็ จังว่ากันเนาะครับเนาะก็ผ่านไปซะครับอย่าว่ากันซะ อันนี้เป็นตัวเลขครับตัวเลขงามๆครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนา เป็นลาวพัฒนาครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ในทางลาวเนาะครับเนาะครับ ผู้ขัดกับผ่านซะ เอาลาวพัฒนามื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 21 วันที่ 21 21 ตุลาครับ ครับสำหรับชุดนี้ทางเซียนนอนนาเพิ่นให้รูดไปมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าครับรูดเลขรูดนะครับเด้อครับรูดไปที่7กับ4ครับ7กับ4ครับสำหรับเลขวิน เซียนนอนนาให้วินไปที่ เซียนนอนนาให้วินไปที่7 7 3 7 3 2 7 3 2 4ครับ 7 3 2 4แม่นบ่ล่ะแม่นอยู่ครับ 7 3 2 4ครับ เลขจับคู่6คู่ครับ เลขจับคู่นะครับเด้อที่นี่ครับ ก็มี 49 49เอา49 49แล้วก็24 24แล้วก็43 43 43สำหรับ7 7กับ74ล่ะครับ74 74 74 72 73โอ้หลัก7เพิ่นงามอยู่ครับ73แล้วครับเนาะครับ74 72 73 2 3 4ก็ว่าไปครับ โอ้เพิ่นให้มาหลายตัวอยู่ครับ ให้มา3หางครับเลข2ตัวเลข3ตัวเลข3ตัวมีอยู่3หาง4 4 7 4 4 7 4 2 4 3 2 4 3 7 7 4อีกครับโอ้มันมักตัวนี้นะ7 7 4นี่7 7 4เอา สิออกตัวใด4 4 7กับ7 7 4อันนี้เป็นชุดของ เซียนนอนนาล่ะครับเซียนนอนนา ชุดตัวเลขงามๆของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เอา เซียนนอนนา ครับ งามอยู่ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น คิดว่างวดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสิแตกเลยครับ3ตัวเพิ่นว่า ครับมาเบิ่งตัวกลมครับที่นี่เพิ่นกลมมาตัวใดแน่ ครับงวดวันที่21นะครับเด้อครับ เลขรูด เด่นไปที่ตัวใดเนาะโอ้เด่นไปที่เจ็ดครับ7 7 7เด่นไปที่เจ็ดครับอันนี้ก็เอาไปจับคู่ครับอันนี้จับคู่กันครับเพิ่นก็ให้มา อย่างละ4ตัวครับ เพิ่นให้มาจับคู่มากก็มี7 4แหละครับ เลขเด่นของเพิ่น ครับมั่นใจครับ ก็มีตัวร่องอีก73 73นี่ร่องไว้นะครับเด้อครับ ร่องสีหลายๆเนี่ยจังน้อยล่ะครับ เป็นเลข474ครับเพิ่นกลมมาให้เลยครับชุดนี้ ครับ งามๆครับสำหรับตัวเลขครับ ครับนี่เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝาก FC สุผู้สุคน ครับ ครับสำหรับตัวรูดของเพิ่นก็รูดไปที่7กับ4แหละครับกลุ่มเด่น7เนาะครับเนาะ ครับ ก็มี49 24 43 74 72 73กลม74แหละครับ ครับสำหรับ3ตัวก็474ตัวกลมเนาะครับเนาะครับ นั่นครับก็มี แนวมาเรียนไปเรียนมาแหละครับถือว่าออกครับถือว่าออกเลขครับเลขตัวนี้ครับ เลขของเซียนนอนนาตัวนี้ครับมาแท้ครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆครับ พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ